จิ้งจอกเฒ่า 10 เมษายน 2568 เต้นตามจังหวะจิ้งจอกเฒ่า เมื่อจังหวะดัชนีหุ้นไทยมี rebound ก็ต้องเต้นตามจังหวะ หากหุ้นลงก็ต้องเด้งออกจากกระดาน พักตั้งสติ ด้วยตอนนี้สงครามการค้าโลก สงครามภาษีอยู่ในห้วงการเจรจาต่อรอง การรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ด้วยโลกเปลี่ยนเศรษฐกิจเปลี่ยนทุกอย่างไม่เหมือนเดิม INSET ลงโหด INSET รอบนี้ วานนี้ลงอย่างโหด สงสัยนักลงทุนมิใช่ตัวเล็กตัวน้อย ร้อนเงินกระหน่ำขายหุ้น NZ แบบไม่สนใจอนาคต แต่ขอใช้เงินตอนนี้วันนี้ หวังว่าพายุ INSET จะสงบ แบงก์แข็งแรง สภาพเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างใด แต่สำหรับหุ้นแบงก์ไทยนั้น มีความแข็งแรง แข็งแกร่ง ด้วยผ่านมาหลายวิกฤต ทุกรูปบ KBANK SCB BBL KTB TTB TISCO โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com